สวัสดีครับ รีวิวสั้นวันละตัวกลับมาอีกแล้วนะครับกับกลับมาสานต่อกับ เต่านินจา X กับ Universal Monster นะฮะหลังจากที่เคยรีวิวตัว ลีโอนาร์โดที่เป็นคนค่อมเป็น Hunchback เมื่อนานนานแล้วเหมือนกันนะฮะก็กลับมาภาคต่อนะครับเพราะว่ามีคนถามอยู่ว่าจะทำต่อให้ครบไหมนะฮะซึ่งเราก็ซื้อมาครบสี่ตัวแล้วแหละแต่ว่าก็ก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ทำต่อสักทีหนึ่งนะฮะอ่ะมางั้นมาต่อกันเลยครับกับตัวนี้นะครับ นี่นี่ก็คือ Raphael นะจ๊ะ Raphael as อ่าแฟรงเกนสไตน์นะครับผม ก็ดูเหมาะกันดีนะ Raphael ก็ดูเป็นอ่าเต่าที่ค่อนข้างอารมณ์ร้ายมุทะลุดุดันแต่จริงแฟรงเกนสไตน์เนี่ยไม่ใช่ปีศาจที่อารมณ์ร้ายนะเพราะแฟรงเกนเนี่ยก็จะเหมือนกับ เด็กไร้เดียงสานะเพราะว่าเขาเพิ่งเกิดมาเขายังไม่รู้อะไรเลยอะนะฮะ ให้ดูกล่องก่อนเนี่ยกล่องเป็นนี่นะฮะเปิดดูได้นะป้าบเนี่ยก็จะเห็น มีตัว Raphael อยู่ด้านในนะฮะ artwork เนี่ยทำสวยสวยมากสวยเลยอ่ะกล่องคนนี้ก็จะหนาๆหน่อยนะฮะแต่น้อยกว่าเต่าลีโอนะฮะเพราะว่าคนค่อมเนาะกระดองมันใหญ่กระดองมันใหญ่อ่าอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกัน นี่นะครับด้านในก็จะมีหนึ่งถาดเท่านี้เลยนะฮะก็จะมีตัวของ Raphael แล้วก็มีนี่สามงาม นะฮะใส่ใส่เนี่ยอาวุธคู่กายเขาแต่ว่าใส่ก็จะมาในรูปแบบคล้ายๆกึ่งๆเสาล่อฟ้าป่ะมีมีตุ่มๆเงี้ยแล้วก็อันนี้ก็ทำทรงใบมีดให้เป็นสายฟ้านะฮะแล้วก็จะมีมือมาให้เปลี่ยนนะจ๊ะอ่าอันนี้บอกก่อนเลยว่า อ่า Raphael เนี่ยรู้สึกจะเป็นตัวแรกนะฮะที่ผมซื้ออ่า Raphael เป็นตัวแรกเลยนะที่เราซื้อมานะฮะ คือว่ามันอยู่ในช่วงที่เรากำลังไล่ไล่ตามซื้อ งานเก่าเต่านินจานะอ่าไม่ว่าจะเป็นของปีสองพันสิบสองหรือว่าเป็นของปีแปดเก้าอะไรพวกนี้นะฮะ ก็หาซื้อไปหาซื้อมาเว้ยก็ก็สไลด์สไลด์ไปอ่ะมันจะมีกลุ่มซื้อขายเต่านินจาอะไรประมาณนี้นะฮะก็ไปเจอ คือมันน่าจะเพิ่งออกเลยแหละเออเราก็เจอแล้วเราก็จะเห็นอ่าเพื่อนๆในเฟซนะฮะพี่น้องที่เขาเขาก็เล่นเต่านินจาเหมือนกันอ่ะเขาก็มาโพสต์กันเว้ยแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรวะสงสัยเลยเพราะเรารู้สึกว่าคือเห็นครั้งแรกเนี่ยนะ ชอบชอบเลยอ่ะเห็นครั้งแรกแบบเอ้ยเออแปลกตาดีซึ่งก่อนหน้านี้ของปีแปดเก้ามันก็จะมีอ่าทำเป็นพวกอีเวนต์ต่างๆนานานะฮะไม่แน่ใจแต่ว่าไม่แน่ใจว่าฮาโลวีนหรือเปล่านะแต่เขาก็จะมีทำแบบเป็นเป็นปีศาจอะไรพวกนี้นะฮะ ก็พอมาณรุ่นปัจจุบันแล้วก็เขาก็มีการกลับมาทำทำอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอ่ะพอเราเห็นว่าชื่อมันก็จะมีบอกเลยนะฮะว่า Cross กับ Universal Monster นะฮะก็เอ้ยเอ้ยน่าสนใจน่าสนใจแล้วตอนนั้นรู้สึกก็พอเราเริ่มหาข้อมูลเนี่ยพอเราเห็นตัวนี้นะเราก็ไปสั่งตัวนี้มาก่อนอ่าพอสั่งตัวนี้ปุ๊บก็เริ่มเห็นเห็นมันจะมี ให้รูปอะเหมือนรูปน่าจะเป็นรูปโปรโมทนะแต่ว่ายังไม่ใช่แบบรูปโปรโมทแบบแบบออฟฟิศแบบเต็มตัวที่มันมีทั้งตัวอะไรประมาณนี้เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยตัวต่อไปอ่ะลีโอที่มันเป็นฮันแบ็กอะไรอย่างเงี้ยก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะเออชอบชอบก็เลยไปสั่งมานะฮะเบื้องต้นตัวนี้ก็คือก็ไปถามร้านค้าก่อนเพราะว่าเราไม่ได้ pre ไงมันออกแล้วอ่ะก็ไปถามว่ามีไหมปรากฏร้านค้ามีนะฮะอ่าหลังจากนั้นเราก็เลย pre มานะฮะให้มันครบสี่ตัวนะซึ่งอ่ามันก็มีเอพิลมีสปินเตอร์มีเครซี่โจนอะไรพวกนี้แต่ว่าพวกนั้นเราไม่ได้เราไม่ได้ซื้อเราเก็บแค่เต่าสี่ตัวพอนะครับผม เนี่ยดีไซน์แม่งถูกใจมาก แกะมาตอนแรกนะถึงกับอึ้งอ่ะว่าเฮ้ยตัวมันใหญ่นะคือเราเคยเล่นเต่าอันนี้เป็นงาน NECA นะฮะเราก็เคยเล่นงาน NECA มาแล้วที่มันเป็นเต่านินจาที่ลงในมันไม่ใช่ของเล่นๆอ่ะที่มันจะเป็นเต่านินจาของ movie นะฮะเออตัวมันก็จะ ค่อนข้างใกล้เคียงกับกับฟิกูอาร์ตนะฮะก็จะอยู่ในทรงหนึ่งต่อสิบสองซึ่งอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งต่อสิบสองเปล่าไม่แน่ใจเพราะแฟรงเกนมันตัวใหญ่ไงแต่ก็ก็โอเคนะรู้สึกตัวใหญ่เต็มไม้เต็มมือมากนะฮะแต่ก็อย่างว่านะฮะงาน NECA นะมันก็จะมี ข้อเสียของงาน NECA ก็คือไอ้พวกจุดจุดขยับข้อพับอะไรเนี่ยโดยเฉพาะพอเป็นเต่านินจาแล้วมันจะต้องมี เนี่ยเนี่ย ไอ้พวกที่สนับข้อมือข้อเท้าอะไรพวกนี้ไอ้ผ้าพันพวกนี้ซึ่งมันจะคอยมาบังจุดข้อต่อก็เลยทำให้ก็งอได้ <laughs> งอได้ไม่มากเท่าไหร่นะฮะเนี่ยงอได้แค่นี้เอง นะเออ แต่ส่วนอื่นก็ก็โอเคอะแต่ก็อย่างว่าพอมันเป็น NECA เนี่ยนอกจากไอ้พวกระบบข้อต่อที่มันถูกบังเนี่ยทำให้มันงอได้น้อยแล้วนะฮะไอ้ความที่ค่อนข้างที่จะเป็นเป็นยางของเขาเยอะนะฮะทำให้บางทีมันมันกลางเนี่ยมันก็มีการยื้อยุดตาม step ข้อต่อของ NECA นะฮะก็ต้องยื้อยุดหน่อยกว่าว่าจะงอได้เนี่ย ฟังเสียงก็เอาคืน เห็นนะเออมันมันน่าจะกึ่งกึ่งเฟืองนะมันไม่ใช่เฟืองทั้งอันนะแต่ก็น่าจะกึ่งกึ่งอยู่ กูเริ่มรำคาญโซ่เนี่ยมันมันมีโซ่ที่พันอยู่นะ อ่าต้องต้องจัดวางดีๆจริงๆโซ่โซ่รู้สึกโซ่มันถ้าจำไม่ผิดน่าจะพันเอวนะเว้ย รายละเอียดเนี่ย สุดติ่งมากบอกเลยว่าสุดติ่งมาก <laughs> แม่งทำทำหัวลาฟาเอลให้แบบมันมันมันสูงขึ้นไปให้มันคล้ายๆแฟรงเกนนะเพราะถ้าเกิดอ่าใส่ผมไปเลยเนี่ยผมมันจะปิดหน้าผากมันจะแบบผมผมม้าผมอะไรอย่างนี้นะอาจจะดูไม่ไม่เฟี้ยวฟ้าวเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ด้วยความที่แฟรงเกนเนี่ยเป็นการเอาซากศพมาเย็บติดกันนะฮะมันก็เลยแบบจะมีรอยเย็บรอยอะไรนั่นโน่นนี่นะฮะนี่มีไอ้เครื่องวัดด้วยอันนี้น่าจะเป็นแบบวัดชีพจรนะอ่าว่าฟื้นฟื้นขึ้นมาแล้ววัดชีพจรแล้วเป็นยังไงนะฮะก็มีสายระโยงระยางมา นี่ด้านหลังก็จะมีนี่ มีเข็มวัดความดันอะไรสักอย่างหนึ่ง ฮะ เนี่ยมีปะด้วยนี่เอาเอาฝาท่อมาปะตรงกระดองด้วยเป็นไงโคตรเท่เลยโคตรเท่ฮ่าฮ่าฮ่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอาวุธของพี่เขามั่ง นี่ไส้ของเขาที่ให้มาอย่างที่บอกนะฮะว่าเนี่ยมันทำเป็นรูปสายฟ้าเห็นนะแล้วก็กึ่งกึ่งข้างๆคล้ายๆกึ่งกึ่งสายล่อฟ้านะฮะซึ่งเขาก็จะให้มือที่ถือแยกมานะมือมันก็จะมีไอ้มือเนี่ยถืออาวุธอันนี้นะฮะกับมือกำแยกมาให้นะครับเพราะว่ามือที่เขาใส่มาเนี่ยมันเป็นไอ้ไอ้มือแบแหละซึ่งไอ้พวกนี้มันเป็นยางนะฮะอันนี้เนี่ยมันมัน มันแข็งหน่อยนะถ้าถ้าจะให้ดีเนี่ย safe safe หน่อยก็ก็เป่าไดร้อนสักนิดนึงนะฮะให้มันนิ่มๆมันจะได้แบบยัดเข้าไปง่ายๆนะ เปลี่ยนมือก็เหมือนทั่วไปเลยก็ดึงออกมาเออดึงออกมา แล้วก็ใส่เข้าไปฟ้าบเขาให้เอแฟงเก้นแฟงเก้นถืออาวุธอ๋อ เออรำคาญโซ่จริงด้วยโซ่ โซ่นี่จะจัดยากหน่อยนะจับไปจับมาแล้วมันชอบหล่นนะ อ๋อ อ่ะอ๋อ สวยสวยให้คะแนนของของความสวยเลยนะฮะส่วนข้อต่อเนี่ยด้วยความที่ตัวมันหนักนะตัวมันใหญ่ในตอนที่ขาขาก็เริ่มอ่อนแรงแล้ว คือก็ยังไม่ได้แบบหลวมแคล่วนะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะขยับง่ายนะฮะไม่ไม่ได้มีความฝืดมากเหมือนที่มาตอนแรกๆนะเออมาตอนแรกนี่นี่ค่อนข้างที่จะฝืดเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเลยนะแต่ตอนนี้นี่เริ่มเริ่มขยับคล่องขยับคล่อง ไม่ค่อยฝืดเท่าไหร่ จัดได้ว่าสวยนะครับสวยสวยทั้งซีรีส์เลยนะฮะ อยากให้แบบอ่า NECA เนี่ยมันมีการ cross กับนันโนนนี่บ่อยๆนะมันเราจะได้เห็นเต่าหลายๆเวอร์ชั่นคล้ายๆกับสมัยสมัยยุคแปดเก้าปีเก้าสิบอะไรพวกนั้นนะฮะที่เต่ามันจะแบบโอ้โหวาไรตี้มากเลยเป็นสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากให้เป็นเลยนะฮะเออเท่ดีเท่ดีเป็นอีกชุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าโปรดปรานมากนะฮะแล้วก็คิดว่าน่าจะเอาไปลงในมันไม่ใช่ของเล่นๆแหละแต่ว่ายังยังหาจังหวะไปลงไม่ได้ว่าตอนนี้ด้วยความที่นานๆจะถ่ายทีใช่ป่ะของเรามันก็แบบพอเอลมาทีเราก็ต้องมาจัดว่าจะเอาอะไรไปบ้างอะไรไปบ้างเพราะบางอย่างโอ้โหมันก็นานแล้วไม่ได้เอาไปลงก็ทีนึงอะไรประมาณนี้นะฮะ เอออ่ะ แล้วก็นี่ก็คือรีวิวสั้นเฮ้ยต้องให้คะแนนก่อนดิเออยังไม่ได้ให้คะแนนเลยสำหรับ Raphael Frankenstein ตัวนี้นะครับผมนะ เอาไปเลยที่สองอู้หูนะฮะสองอู้หูด้วยความที่อ่ารู้สึกว่ามันของมันให้มาน้อยไปนิดนึงนะฮะก็มีมีแค่มือเปลี่ยนแล้วก็อ่า อาวุธประจำตัวแค่นั้นเองนะฮะเออแต่เรื่องให้คะแนนเรื่องดีไซน์ล้วนๆเลยนะเออไอเรื่องเรื่อง prop นี่แบบโอ้โหน้อยมากนะฮะเอออ่ะแล้วก็สำหรับใครมีความคิดเห็นยังไงกับ ตัวนี้หรือว่าซีรีส์นี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะจ๊ะและคราวหน้าจะเป็นตัวอะไรไงก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะ อี พี นี้ไปก่อนละจ๊ะ <laughs>